วันนี้ผมมารีวิวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับน้ำหอมยี่ห้อ ZARA ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เจอที่เมกะบางนามา เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเข้าไปแบรนด์ของ ZARA แล้วก็ไปสังเกตว่ามันมีโซนน้ำหอมด้วยนะครับ เลยอดไม่ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังบ้าๆน้ำหอมอยู่นะครับ เลยไปดูแล้วก็พบกลิ่นที่น่าสนใจหลายๆกลิ่นนะครับ แล้วก็ วันนั้นก็ได้เลือกมาสองกลิ่นนะครับ ที่รู้สึกว่าแตกต่างจากของที่มีอยู่นะ แล้วก็กลิ่นอาจจะไม่ได้เป็นกลิ่นที่ เอ่อเป็นเชิงที่ใช้ได้โดยทั่วไปนะครับ แต่ว่ามีกลิ่นที่น่าสนใจ วันนี้เอาหนึ่งในตัวนั้นมารีวิวนะครับ นั่นคือเอ่อ ZARA No Night นะครับ ตัวนี้ รูปแบบของตัวกล่องก่อนนะครับ ตัวกล่องธรรมดามากเลยนะครับ คือเป็นแบบนี้เลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีด้านนี้ที่เป็นแถบสีดำนิดหนึ่ง แต่เข้าไปหาในเว็บของ ZARA ก็ไม่มีบอกเอ่อความหมายรวมถึงชื่อ No Night ว่าแปลว่าอะไรเนาะ ข้างในกล่องก็ไม่มีอะไร นะครับ แค่นี้เลย ตัวราคาโอเคมากเลยนะครับ ผมได้มาในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท คราวนี้มาพูดของตัวโน้ตสั้นๆนะครับ เท่าที่ผมไปหาดูในเว็บของเอ่อ Fragrantica เนี่ย คือ มันมีน้อยมากเลยนะครับ ข้อมูลของคนที่โหวตอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวรูปแบบที่ บรรจุภัณฑ์ก็หน้าตาคนละแบบกับตัวที่ผมมีนะครับ แต่ว่าลองเข้าไปดูของเว็บ ZARA เองเนี่ย เท่าที่ดูก็คือตัวเดียวกันนะครับ แต่ส่วนผสมงงมาก เพราะว่าในกล่องเนี้ยที่เขาเขียนกับส่วนผสมของน้ำหอมที่เขียนในเว็บของ ZARA มีความแตกต่างกัน สองสาม ตัวเนาะ ตัวที่แตกต่างตัวหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือ cardamom นะครับ หรือว่ากวาน ซึ่งกลิ่นจะออกเผ็ดๆซ่าๆ ส่วนใหญ่เป็นเครื่องเทศที่อยู่ในพวกแกงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คราวนี้เรามาลองกลิ่นกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงเอาตัวนี้มารีวิวนะ กลิ่นเปิดนึกถึง ป่าสนดงดิบชื้นๆนะครับ แล้วก็ถ้าดมใกล้ๆอย่างเงี้ย คือผมนึกถึงคนเอามอสที่ติดตามพวกโขดหินแถวน้ำตกไปเที่ยวชื้นๆน่ะ แล้วก็มาขยี้ขยี้แล้วมาแปะใส่หน้าเลยนะ กลิ่นมันให้ความเขียวเย็นชื้นสดชื่นมันอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ ครั้งแรกที่ผมดมและชอบกลิ่นนี้เนี่ย เพราะความเขียวของมันนะครับ คือได้กลิ่นมาแล้วแบบ automatic thought ขึ้นมาเลยนะ ผมจะนึกถึงแบบ เอ่อสีเขียวขี้ม้ากลิ่นมอสกลิ่นแบบพวกอะไรเขียวๆที่ติดอยู่ตามน้ำที่มันแบบชื้นๆแล้วมันเกิดแบบความเขียวตะไคร่หรืออะไรพวกนี้มันเป็นกลิ่นแนวนั้นเลยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยพอได้มาลองใช้เองจริงๆมันมีความน่าสนใจมากกว่านั้นนะคือมันมีความแปลกตรงหนึ่งของตัวนี้เนี่ยมันจะมีไอเย็น ซึ่งผมเดาเอาเองว่าน่าจะออกมาจากตัวกวานมันมันเป็นไอแบบรู้สึกเย็นๆออกมาแบบวูบๆบางบางช่วงนะครับแล้วก็ กลิ่นเปิดของตัวนี้เนี่ย มันเขียวมากก็จริงแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นที่มาดมนะครับไม่ได้มาดมจอๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบ เป็นผู้ชายที่รักการผจญภัยมีความมั่นใจตัวเองประมาณนั้นเลยนะครับ ส่วนข้อเสียหนักๆของตัวนี้เออเท่าที่ไปดูข้อมูลมาของน้ำหอมซาร่าเลยเหมือนเหมือนกันเลยครับกับตัวอื่นคืออยู่ไม่นานนะครับการกระจายตัวโอเคนะครับ ได้ประมาณหนึ่งช่วงแขนหรือเกินกว่านั้นในช่วงประมาณหนึ่งชั่วโมงแรกนะครับแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยกระจายตัวน้อยลงมากและกลิ่นบนตัวผมเนี่ย คือเอาเต็มที่อ่ะผมจับเวลาดูอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับกลิ่นก็แทบจะหายไปจากเนื้อผมแล้วแต่ว่าถ้าติดเสื้อเนี่ยได้เกินแปดชั่วโมงนะครับบนตัวผมแต่ว่าน้ำหอมน้ำหอมส่วนใหญ่ที่ฉีดบนตัวผมกลิ่นก็ไม่ค่อยติดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่แปลกใจ หลังจากสิบห้านาทีผ่านไปนะครับอันนี้ผมฉีดไว้อีกข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ จะได้ไม่เสียเวลา มันเป็นกลิ่นที่ทำดมแล้วทำให้รู้สึกมีความสุขได้นะครับมันเหมือนมันเหมือนเราได้ไปเที่ยวน้ำตกได้อยู่กับโขดหินอยู่กับธรรมชาติที่คล้ายๆป่าดงดิบป่าสนหรือป่าอะไรที่มันชื้นๆน้ำตกอะไรพวกนี้เลยนะครับ มันมีคืนหนึ่งเนี่ยที่ผม ยิ่งประทับใจตัวนี้มากเลยเพราะว่า ผมนอนแล้วนอนไม่หลับนะแล้วพอดีผมฉีดตัวนี้นะครับแล้วก็เปิดเสียงใน YouTube เสียงพวกฝนตกอ่ะคือมันเข้ากันมากๆกับตัวนี้เลยแล้วก็ผมรู้สึกมีความสุขมากกลิ่นตัวนี้นะครับผมจะนึกถึง เออคนที่ใช้มันเนี่ยช่วงแรกๆเลยผมนึกถึงพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นะครับตอนที่แบบทำรายการ Navigator คือแบบดูลุยๆสมบุกสมบันแต่ว่ายังดูหล่ออยู่แบบตัวอาจจะแบบเลอะชื้นๆนิดนึงแบบหน้าตาเลอะๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นพี่ติ๊กเวอร์ชั่นที่แบบดูหล่อมากนะครับถ้ามีตัวนี้ไปเสริมเนี่ยมันมันคือภาพของพี่ติ๊กแบบเวอร์ชั่นแบบกำลังลุยป่ากำลังแบบผจญภัยอะไรอย่างนั้นเลยนะครับมันให้ความรู้สึกนั้นได้ดีเลยตัวนี้นะ ส่วนคนที่ใช้เนี่ย ผมลองเป็นคนดมแล้วโดยไปฉีดกับคนอื่นนะก็ให้ความรู้สึก ดูหล่อดูมั่นใจนะครับ ดูมั่นใจในตัวเองดูมีรสนิยมนะมันกลับให้ความรู้สึกตรงกันข้ามกับเวลาเราดมที่แขนอย่างนี้นะครับ พอพอเราดมกับคนอื่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่เขียวแต่มันเป็นเขียวที่สะอาดนะ เขียวสะอาดเขียวสดชื่นนะครับและแถมบางจังหวะมันจะมีแบบช่วงที่มันแบบ รู้สึกเย็นวูบๆเข้าไปอีกอะเหมือนแบบคนเพิ่งแปรงฟันเสร็จใหม่ๆนะครับแล้วแบบ มันเป็นกลิ่นไอจากปากที่เราได้กลิ่นตัวเองอะคือมันจะเย็นๆนิดนึงเออมันให้ความรู้สึกนั้นดีจริงๆส่วนเรื่อง ความคงทนคงไม่ต้องพูดถึงมากนะครับฉีดที่ตัวผมไม่ติดถ้าคนอื่นผมเดาว่าคงจะติดเต็มที่ สองถึงสาม ชั่วโมง นะ Performance ตัวนี้นะครับเต็มสิบผมให้อยู่ที่ห้านะครับเนื่องจากตามที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลย ส่วนการใช้งานใช้งานได้ ในทุกสถานการณ์ไหม เอ่อตัวนี้ผมให้ ประมาณเจ็ดนะครับอาจจะมีบางงานอย่างเช่นงานแต่งงานอะไรเงี้ยผมคิดว่าใช้ตัวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ถ้าแบบใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปใช้ใส่ไปทำงานใช้ไป เออเดินเล่นไปเที่ยวอะไรเงี้ยเดินห้างโอเคนะครับแต่ว่าถ้าแบบในเชิงโรแมนติกอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะมันให้ความรู้สึกถึงความเป็นผู้นำคนที่มั่นใจตัวเองคนที่แบบดูสะอาดมีรสนิยมคนรักผจญการผจญภัยอารมณ์ประมาณนี้นะ แล้วก็น้ำหอมตัวนี้ ดูแล้วน่าจะเหมาะกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับไปทางผู้ชายประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าผู้หญิงใช้ผมว่าอาจจะดู แมนไปหน่อย หรือแต่ถ้าเป็นผู้หญิงในสายแบบ สมบุกสมบันผจญภัยอะไรอยู่แล้วเงี้ยตัวนี้โอเคนะครับใช้ได้ มีบางช่วงของกลิ่นนะครับที่ทำให้ผมนึกไปถึงเอ่อร้านตัดผมผู้ชายแบบที่มันมีเศษผมเวลาเขาตัดหรือกลิ่นเอ่อน้ำมันในแบตเตอรี่อะไรเงี้ย อืมผมนึกถึงกลิ่นประมาณนั้นนะ แล้วก็มีบางอารมณ์ที่ผมนึกถึงกลิ่น ของเอ่อพวกก้นกองบุหรี่ นะครับที่แบบเขาวางไว้เยอะๆแล้วมันจะมีกลิ่นแบบลอยมาเวลาเราเดินผ่านอะไรประมาณนี้ มันเชื่อมโยงถึงกันได้นะครับกลิ่นอารมณ์ประมาณนั้นโดยรวมในราคานี้ผมถือว่า กับกลิ่นแบบนี้นะครับผมถือว่ายังคุ้มค่าคุ้มราคายังน่าซื้อไว้สะสมสำหรับคนที่ อยากได้อารมณ์ประมาณที่ผมกล่าวมานะครับแบบเออเขียวๆชื้นๆผจญภัยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าอยากคาดหวังเรื่องเอ่อความคงทนความอยู่ทนของกลิ่นอาจจะต้องทำใจเรื่องนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นว่า เอ่อกลิ่นคงไม่ได้นานเท่าไหร่แต่ถ้าพกไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ฉีดระหว่างวันก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับแล้วก็น้ำหอมตัวนี้คงไม่เหมาะกับงานที่ต้องการความโรแมนติกหรือออกเดทสักเท่าไหร่เหมาะแก่การใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าออกไปเที่ยวตามที่ต่างๆมากกว่าคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบแล้วก็ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับและถ้ามีข้อเสนอแนะอยากติชมตรงไหนก็รบกวนได้ที่คอมเมนต์ครับขอบคุณครับ